Face of the Moon นะครับผมเกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ ก็เป็นหนังญี่ปุ่นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเพิ่งได้ดูมานะครับ แล้วก็เป็นหนังญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เพราะว่าเป็นหนังแนวระลึกชาตินะฮะ
もう一度会いたい人いますか？
นึกว่าแบบว่าเป็นหนังแบบ feel เอเชียเหมือนเมืองไทยอะไรเงี้ยนึกถึงพวกลุงบุญมีระลึกชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีการเล่าด้วยการที่ว่าตอนแรกนึกว่าเป็นหนังรักโรแมนติกดูจากแบบว่า
突然申し訳ありません。
ตัวโปสเตอร์ใช่ไหมครับมีพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตคู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่แค่นั้นครับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือหนังที่มีทั้งรสชาติของความเป็นหนังครอบครัว
二人は
ความเป็นหนังดราม่าความเป็นหนังโรแมนติกนะฮะแล้วก็มีความเป็นแฟนตาซีมากๆด้วยที่เรียกได้ว่าจะมีการแบบว่า
ルリさんの笑顔が見られるまでとどめします。
พูดถึงการระลึกชาติอะไรเงี้ยแล้วจะมีการแบบว่า relate มากับตัวละครต่างๆ โดยที่มีการเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยนะฮะพูดง่ายๆก็จะมีความเป็น
彼女は報わるために死んだんじゃない。
ปาฏิหาริย์หน่อยๆเหมือนกันนะครับ
もしかするとあなたの娘さんは 私 の娘は
เรื่อง Face of the Moon เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวโอซานาอินะครับผมซึ่งก็แบบว่าตอนแรกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะฮะ
君が言う女性とは何の関係も。
失った大切な人と
มีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อยู่ดีๆเนี่ย
いつかどこかで出会えるかもしれない。
ภรรยาและลูกสาวเนี่ย
そんな話は
นะฮะที่เติบโตมาจนถึงประมาณแบบเด็กม.ปลายอะไรเงี้ยแล้วก็
冗談でも受け入れられない。
月が欠けても
อยู่ดีๆก็เสียชีวิตไปนะฮะ
また満ちるように、
แล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยก็มีคนปริศนาที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามา
生まれ変わってもあなたに会いたい。
หาตัวละครที่เป็น
何時間でも何日でもあなたのこと待ってます。
พ่อเขาอะนะเป็นหัวหน้าครอบครัว ก็เหมือนมา
今の言葉ずっと忘れないよ。
แนะนำว่าตัวเขาเองเนี่ย
もう一度会いたいという思いが
คือคนที่อาจจะมีส่วนที่ทำให้สองคนนี้เสียชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าสองคนนี้วันเกิดเหตุเนี่ยได้กำลังเดินทางมาหาเขา
時を超えて奇跡を起こす。
แล้วเขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเคยเป็นคนรักของตัวลูกสาวนะฮะที่แบบว่าในอดีตชาติหรืออะไรเงี้ยนะครับก็คือลูกสาวชื่อว่าลูรินะครับทำให้ตัวพ่อเนี่ยสับสนมากเลยนะฮะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มที่จะพิสูจน์ความจริง
月の満ち欠け。
พยายามตามหาความจริงโดยที่ก็ค่อยๆคลี่คลายปมไปเรื่อยๆ จนหนังก็ถึงจุดที่เฉลย ก็เรียกได้ว่ามีความซึ้งแล้วก็มีความ โอ้โห แล้วก็อีกนิดนึงก็จะมีความอีหยังวะเหมือนกันนะฮะ พูดตรงๆว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย จริงๆมันมีหลายจุดที่ผมรู้สึกว่าสามารถสร้างบิวอารมณ์ได้น่าสนใจเลยเหมือนกัน คืออยากจะอินมากเลยอะแต่ปัญหาของหนังเลยก็คือว่า เฮ้ย มันเล่าแบบซับซ้อนมากๆ แล้วมันมีหลายไทม์ไลน์มากๆ ตอนแรกเนี่ยมันมีบอกปีว่ามันจะย้อนไปที่ปีนี้ ปีนั้น ปีโน้นอะไรเงี้ย ย้อนไปที่ยุค 80 ย้อนไปที่ยุค 99 ย้อนไปที่ยุคต้น 90 อะไรเงี้ย แต่ว่าอยู่ดีๆ มันก็ไม่บอกปีละนะฮะ คือหนังมันดำเนินไปเรื่อยๆ มันก็เอาเลยจะย้อนตอนไหนก็ย้อนเลยจ้าอะไรเงี้ยนะฮะ เจอแบบตัวละครในช่วงเวลาต่างๆ จนผมเริ่มงงแล้วว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นยังไง หรือบางทีก็จำสลับกันว่าเฮ้ยนี่ตัวละครไหนวะนี่คือ เรื่องราวของตัวละครไหนกันแน่อะไรเงี้ย ตอนแรกก็นึกว่าจะเล่าเรื่องพระนางอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าพระเอกจะมาแม่งล่อไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะทุกคน แล้วเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะนี่มันพระเอกจริงๆหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วตอนแรกมันเล่าเกี่ยวกับครอบครัว ก็เรียกได้ว่ามีความงงๆอยู่เหมือนกัน คือผมเนี่ยพอเริ่มรู้สึกว่าดูไปถึงช่วงกลางเรื่องก็เริ่มมีความหลุดๆอยู่เหมือนกัน เฮ้ยอยากจะอินมากเลยแต่ว่าเฮ้ยตามไม่ทันอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันมีความซับซ้อนอยู่ประมาณนึง คือมันเล่าอย่างหนังเป็น Inception อะแต่จริงๆคือเป็นหนังญี่ปุ่นมินิมอลอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วโอ้โหแม่งเล่ากันโคตรซับซ้อนเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็แอบเป็น อุปสรรคในการดูสำหรับผมอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่า anyway เรื่องนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์เหมือนกันนะฮะในญี่ปุ่นก็คือมีกระแสตอบรับล้นหลามทำรายได้ไปมากกว่า550ล้านเยนหรือว่าประมาณ140ล้านบาทเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รางวัลอะไรก็ว่าไปแล้วก็เรื่องนี้ก็จะมีการใช้เพลงของจอห์นเลนนอนด้วยนะครับผม ต้องไปดูว่าจอห์นเลนนอนจะเข้ามาเกี่ยวอะไรบ้างกับหนังนะฮะแล้วก็ มีผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับที่เคยทำหนังเรื่องปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะนะครับซึ่งเรื่องนั้นก็สร้างมาจากนวนิยายชื่อดังนะครับเรื่องนี้ก็เช่นกันครับเรื่องนี้ก็สร้างจากนวนิยายที่มียอดตีพิมพ์กว่า 560,000 เล่มก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมอีกทั้งยังเต็มไปด้วยนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตามากมายของญี่ปุ่นนะครับก็ลองดูนะครับผมรู้สึกว่าเขามีเรื่องราวที่จะเล่าเยอะมากเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าหนังมันแค่2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันยังไม่มีเวลาที่จะเล่ามากขนาดนั้นทำให้ทุกอย่างต้องรีบเล่าไอ้นี่ก็เล่านิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัดไปไอ้นี่ก็เล่าหน่อยๆก็ตัดไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทุกอย่างที่พยายามจะติดประต่อกันมาเลยยังไม่ค่อย smooth ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าเป็นหนังที่แย่ไหมผมว่าไม่แย่ผมว่าหนังมีความตั้งใจในการเล่าสูงมากนะครับเขาพยายามที่จะสร้าง story ต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็ฉากดราม่าช่วงท้ายเรื่องเนี่ยก็มีความน่าสนใจเหมือนกันแต่ประเด็นคือพอเราตามไม่ทันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า จะอินแต่ว่าก็ไม่รู้จะอินยังไงอะไรเงี้ยอยากจะน้ำตาไหลแต่ก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับเราเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบต่อไม่หมดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนังที่ยังไงลองไปพิสูจน์กันดูครับก็ความหมายก็ยังดีนะเกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอนะฮะต่อให้ต้องเกิดใหม่กี่ครั้งฉันก็ยังอยากพบคุณอะไรเงี้ยคือหนังแนวพล็อตอย่างเงี้ยกับญี่ปุ่นน่ะผมว่ายังไงก็จี้เส้นคนได้ไม่ยากแต่ด้วยความที่ว่าพอมันเล่าซับซ้อนเนี่ยมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแบบนิดนึงเหมือนกันอ่ะมันอาจจะตามปีนบันไดไปดูยากนิดนึงนะฮะแต่ anyway ก็ลองไปดูกันครับอย่าเพิ่งเชื่อผมไปลองพิสูจน์กันเองคุณอาจจะแบบหลงรักไปกับหนังมากเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็มีความก้ำกึ่งนะฮะ ก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่นะครับอาจจะต้องดูมากกว่า1รอบ สมมติถ้าเกิดว่าดูมากกว่า1รอบแล้วดูเข้าใจขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นหนังที่แบบว่า รู้สึกสัมผัสได้ถึงคุณค่ามากขึ้นก็ได้นะครับก็ลองไปดูนะฮะแล้วลองมาบอกผมด้วยว่าถ้าดูจบแล้วเป็นยังไงนะครับ